ราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับอย่างที่พี่ต้อมได้เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับเรื่องของกกร.ได้ออกมาส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลนะครับที่รัฐบาลนั้นจะปรับขึ้นค่าแรง400 บาทเนี่ยมันจะส่งผลกระทบเนี่ยมากกว่าในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้ใช่ไหมครับพี่ต้อมครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าตอนนี้หลายคนเริ่มออกมาพูดนะว่าจริงๆแล้วการที่พรรคการเมืองนำนโยบายในการหาเสียงเนี่ยมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยหรือมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจมันใช่หรือเปล่าแต่บางทีมันก็ไม่ใช่นะครับเอาเป็นว่าเมื่อวานนี้คุณสนั่นอังอุบลกุลนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะตัวแทนคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือว่ากกร.นะกกร.นี่ก็สภาหอสภาอุดและก็สมาคมธนาคารไทยออกมาบอกนะครับแม้ว่ากกร.เนี่ยจะเห็นด้วยนะกับการยกระดับรายได้ของแรงงานเพื่อที่จะให้แรงงานเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยแต่กกร.ก็กังวลนะแล้วไม่กังวลธรรมดาคือกังวลเป็นอย่างยิ่งต่อนโยบายรัฐบาลที่มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็น400 บาทเท่ากันทั่วประเทศโดยเฉพาะในภาวะที่เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยมีความผันผวนแล้วก็มีความเปราะบางจากสถานการณ์ต่างๆรวมทั้งสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ส่งผลต่อประเทศแล้วก็ภาคธุรกิจไทยต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้านเนี่ยนะครับกกร.ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันนั้นขอเสนอแนะแนวทางในการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำที่เหมาะสมโดยคำนึงถึงบริบททางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศรวมถึงผลกระทบต่อภาคส่วนต่างๆดังต่อไปนี้นะครับเพจดูเลยก็แล้วกันนะครับมีอยู่7ข้อและ7ข้อก็คือข้อแรกเห็นไหมครับต้องปรับขึ้นตามความแตกต่างของเศรษฐกิจและก็ของสังคมในแต่ละจังหวัดแล้วมันไม่ได้หมายความว่าค่าครองชีพทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมันแพงเท่ากันหมดนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราไปแฟลตก็คือ400 บาทเท่ากันทั่วประเทศนี่ยังไม่ต้องพูดถึง600 บาทที่เป็นนโยบายเพื่อไทยเขานะเอาแค่400 บาทเนี่ยมันก็จะแย่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจในบางจังหวัดเนี่ยที่บอกว่าเขายังสามารถกินข้าวนะครับซื้อข้าวอะไรนะ อาหารตามสั่งอ่ะจานละ40-45 บาทได้อยู่อ่ะนะครับอยู่ๆเนี่ยคุณจะไปบอกว่าเฮ้ยเขามีค่าใช้จ่ายเท่ากับกรุงเทพนะกะเพราไข่ดาวจานละ60-70 บาทเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มนะภาระให้กับจังหวัดนั้นเขาอีกเพราะฉะนั้นมันจะต้องปรับขึ้นตามความต่างของเศรษฐกิจของสังคมนะครับในแต่ละจังหวัดอันที่2ก็คือต้องไปดูหน่อยนะรัฐบาลไปดูหน่อยว่าถ้าปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ400 บาทแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความสามารถทางด้านการแข่งขันของประเทศไทยไหมนะครับอันที่3ก็คือนะครับส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของบ้านเราแล้วเนี่ยและแน่นอนต้นทุนมันสูงขึ้นไงมันก็ยังจะส่งผลกระทบต่อการเลิกจ้างนะจำได้ใช่ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าขนาดขึ้น300 บาททั่วประเทศเท่ากันเนี่ยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับโรงงานอุตสาหกรรมนะแห่งหนึ่งเนี่ยมีคนงานอยู่ 30,000 คนนี่ปลดทันที 10,000 แล้วยังไงอ่ะนะครับอันนี้ก็คือจะมีการเลิกจ้างหรือไม่ก็ลดเลิกจ้างการนะครับลดจ้างงานสำคัญที่สุดก็คือว่าย้ายฐานการผลิตไงเขาบอกเขาไม่ไหวเขาไปเวียดนามดีกว่ามั้งไปประเทศอื่นๆที่นะครับค่าจ้างแรงงานมันถูกกว่านี้ดีกว่ามั้งแต่ก็เห็นไหมครับ NVIDIA ไปเวียดนามเลยบอกคนเวียดนามเนี่ยโอ้โห นะครับคุณภาพครับแก้วล้นแก้วแล้วบ้านเราล่ะครับเป็นยังไง productivity ทางด้านแรงงานมันต่ำมากแต่ว่าจะขึ้นค่าจ้างแรงงานสูงเนี่ยมันจะไหวไม่ไหวนะนี่ข้อ3ข้อที่4ก็ต้องไปดูความพร้อมนะของแต่ละประเภทอุตสาหกรรมของแต่ละประเภทกิจการว่าเขายังไงบอกว่านะครับอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นอย่างเงี้ยแล้วต้องใช้ค่าจ้างแรงงานเป็นต้นทุนหลักเนี่ยคุณไปขึ้นเขาอีกเขาจะไหวเหรอนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้อที่5นะครับกกร.บอกว่านายจ้างเนี่ยก็พร้อมจ่ายนะตามทักษะฝีมือแรงงานหรือว่า pay by skills นะครับก็คือมีความสามารถมากเขาก็จะจ่ายมากนะแต่ว่ามีความสามารถน้อยเขาก็จะจ่ายน้อยอันนี้มันน่าจะเหมาะสมนะแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือข้อที่6นี้น่าสนใจมากนะครับคุณฟังครับคุณผู้ชมครับบอกว่าคือ การนะครับการประกาศอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือนะตามนะครับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมีอยู่280สาขาเนี่ยวันนี้ประเทศไทยเพิ่งประกาศเพียง129สาขาเอาประกาศตรงนี้มันครบก่อนดีไหมแล้วค่อยว่ากันจะไปขึ้นค่าจ้างแรงงานก็ค่อยว่ากันสุดท้ายเลยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าจะต้องมีการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานเนี่ยนะครับขั้นต่ำเนี่ยไม่รู้จะยังไงแบบไหนเท่าไหร่เนี่ย มีมาตรการในการส่งเสริมภาษีนะทางภาษีให้กับผู้ประกอบการแล้วก็หาทางลดเงินสมทบประกันสังคมให้กับนะครับผู้ประกอบการได้ไหมอันนี้นะครับกกร.บอกว่าการดำเนินนโยบายปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่เหมาะสมและเป็นธรรมภายใต้กรอบกฎหมายและตามมติของอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดเนี่ยนะครับมันเป็นเสียงสะท้อนข้อเท็จจริงจากพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนะซึ่งจะนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็กระตุ้นเตือนรัฐบาลนะว่านะครับหันกลับมาดูหน่อยนะหันกลับมาดูหน่อยนะครับลืมประทานโทษหันกลับมาดูหน่อยนะอย่าใช้แต่ว่าเอ้ยเป็นนโยบายที่เราหาเสียงไม่ต้องทำไม่ได้บางทีมันไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับพี่ถาครับ
ครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้ว การจะทำให้ค่าแรงมันสูงในระยะยาวไหนๆก็ต่อเนื่องจากกกร.เลยนะคะ มันถึงเวลาหรือยังคะที่เราอาจจะต้องปรับเรื่องของโครงสร้างการผลิต คือสินค้าแบบที่มันตกยุคเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนเป็นสินค้าที่โลกเขาต้องการได้แล้วอะค่ะพี่ต้อม
ใช่ใช่ใช่นี่จริงๆนะที่น้องหมีว่านอกเหนือจาก7ข้อแนะนำกกร.ต่อการที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ว่าจะปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำวันละ600บาทเท่าทั่วประเทศแต่ณเวลานี้เนี่ยแค่วันละ400บาทเนี่ยนะครับเอกชนยังไม่ยอมเลยนะแต่ว่าอีกทางหนึ่งการปรับโครงสร้างการผลิตของประเทศพูดกันมาหลายปีดีดักแล้วมันก็ยังไม่สามารถทำกันได้นะวันนี้เราก็จะไปดูกันว่าถ้าประเทศไทยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตเราจะต้องทำยังไงนะครับเราจะต้องเริ่มต้นกันแบบไหนแน่นอนนะครับผู้ที่จะมาให้ความเห็นในวันนี้ก็นะครับเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเขานั่นแหละนะครับก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยรองศาสตราจารย์ดร.กิติลิ่มสกุลครับไปฟังกันเลยครับ
อาจารย์กิติสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณตรงครับ
อาจารย์ครับประเทศไทยเนี่ยนะครับเราพูดกันมา มากพูดกันมานานแล้วนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยเราตกนะครับหรือว่าเราถูกดีดออกมาจากห่วงโซ่อุปทานของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะกลับเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่อุปทานของโลกได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีการปรับโครงสร้างการผลิตของประเทศ
ครับ ครับ ครับผม
ทีนี้นะครับหลายคนก็พูดว่าการปรับโครงสร้างการผลิตของประเทศเนี่ยพูดกันเยอะมากแต่รู้สึกมันเป็น abstract มันเป็นนามธรรมเพราะจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นมีการขยับเขยื้อนอะไรยังไงกันแบบไหนเลยครับอาจารย์จริงๆแล้วเรื่องการปรับโครงสร้างการผลิตของประเทศเนี่ยนะครับอาจารย์ในมุมทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะต้องเริ่มยังไงต้องเริ่มแบบไหนแล้วต้องทำยังไงครับอาจารย์กิติครับ
ครับเพื่อสงวนเวลาที่สั้นเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยตามจริงมันมีการศึกษาไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับอาจารย์
ว่าไอ แหล่งที่มาการเจริญเติบโตทางด้าน supply side
ครับ
ทางด้านอุปทานและอุปสงค์ ถ้าทางด้านอุปทานเนี่ยก็คือการใช้ทุนเราไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็แรงงานที่ใช้เนี่ยมีทักษะต่ำส่วนใหญ่เป็นแรงงานเข้มข้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวที่เหลืออีกตัวหนึ่งด้านอุปทานก็คือการเจริญเติบโตที่เป็นเรียกว่าโบนัสหมายความว่าการ
Labor intensive
technological change ของเราเนี่ย
อืม
ตกต่ำมาก
อืม
คือธรรมดามันน่าจะประมาณ1ถึง2เนี่ยนะของเราอาจจะประมาณ0กว่าเนี่ย
โอ้โหก็ไป
ดังนั้นคือในรอบหลายปีมาเนี่ย
อืม
การทำ total factor productivity เนี่ยคือการดูผลิตภาพมวลรวมเนี่ย
อืม
ค่าเฉลี่ยของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ทางด้าน factor productivity เนี่ยก็คือส่วนเหลือที่เกิดจาก ของแรงงานและทุนแล้วเนี่ย มันต่ำเทียบกับหลายประเทศ
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้น supply side เนี่ยต้องปรับอย่างยิ่งปรับยังไง ก็คือปรับทางด้านคงอุตสาหกรรมของเรามีหลักๆ มีอยู่7ประมาณ10 11นะเรียกมา11อันแล้วกัน
11 12ครับอาจารย์
จากเกษตรมานี่มานั่นปิโตรเลียมเนี่ยแล้วเราจะเห็นว่าเราลองทดลองทดสอบดูว่า แต่ละที่เนี่ยมันมี total factor productivity เท่าไหร่
อืม
และการทำทางด้านเขาเรียกว่า input output ทางด้าน aggregate demand เพราะฉะนั้น sources of growth ที่มาการเจริญเติบโตทางด้าน aggregate ทางด้าน demand side เนี่ยซึ่งก็คือ import substitution
ครับ
ถ้า growth เกิดจากการนำเข้าและทดแทนสิ่งที่เรามีอยู่ อันที่สองเกิด export expansion export oriented ก็คือเกิดจาก export อันที่สามเนี่ย net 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 นะ net อันที่สามก็เกิดจากส่วนที่อื่น ๆ ที่เป็น technological change คือการเปลี่ยนแปลงในตัวโครงสร้างการผลิต
ครับ
เราก็จะพบว่าอุตสาหกรรมที่ควรจะออกจากระบบไปแล้วเนี่ย
อืม
มีมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น
อุ้ย
อ้าวอ้าวน่านี่แน่นอน
ต้องออกจากระบบเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
เพราะอะไร ไม่ใช่เขาเรียกใช้คำว่า exit ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ตายไม่ใช่ตายไปนะ
ฮะ exit ฮะอาจารย์ อืม
รัฐบาลเนี่ยจะต้องทำยังไงให้เขา เพิ่มประสิทธิภาพ หรือถ้าไม่ได้ ก็ต้องถดถอยไปยกตัวอย่างเช่น
ก็ต้องไป อืม
ต้องไปเช่นอุตสาหกรรมสมัยโบราณเช่นสมมติอุตสาหกรรมว่าด้วยไม้เนี่ย ถ้าใช้คนอย่างเดียวมันไม่ได้ละ
ครับ
มันก็ต้องมีใช้ automation เข้ามา
อืม
อุตสาหกรรมที่ว่าด้วย ที่มันทันสมัยอยู่แล้วส่วนใหญ่มันไม่ได้ใช้คนมากละมันใช้คนน้อยแล้วใช้ทุนเยอะแล้วใช้เทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พออันนี้คือสาเหตุปัญหาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยทราบหรือยังถ้าไม่ทราบก็รีบศึกษาพวกนักวิชาการทั้ง99คนอะไรที่ออกมาค้านรัฐบาลนี่เขารู้ดี นะครับแต่ <laughs> รวมทั้งนักวิชาการฝากรัฐบาลคือผมเนี่ย
ครับอาจารย์ อืม
ก็เป็นคนทำเรื่องพวกนี้มาก่อนดังนั้นเนี่ย ผมเสนอเลยนะเพราะเวลาที่มัน สั้นเนี่ยก็คือต้องให้อุตสาหกรรมที่ ไปไม่ได้เนี่ย exit ออกไป ทีนี้ exit เนี่ยมันไปอยู่ดีพรุ่งนี้ปิดงานเนี่ยมันตายกันหมดนะ
อืม
แรงงานก็แย่ด้วยใช่ไหม
อืม
มันจะต้องมีเงินทุนกองทุนนะ
อืม
เพื่อการ exit
ครับ
โอเคไหมเข้าใจนะตรงนี้เข้าใจตรงกันไหมเช่นคุณปรับโครงสร้างไม่ได้ปรับเทคโนโลยีไม่ได้ผมไม่มีเงินลงทุนแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับงั้นก็ให้ถอยไปทำอย่างอื่นซะ
อืม ครับอาจารย์ แต่ว่ารัฐบาลก็ชดเชยไป
อุตสาหกรรมอื่นๆหรืออาจจะออก รัฐบาลชดเชยไปเท่าที่ทำได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องใช้ตังค์
อืม
นะและตังค์นี่มาจากไหนเมื่อกี้ เราก็ทราบกันอยู่ว่า ระบบการคลังของเราตอนนี้ต้องเก็บภาษีกันอยู่ซึ่งอยู่ดีๆมันก็ลำบากดังนั้น
ครับ อืม
ถ้าเป็นผมเสนอ ก็ต้องเอาการสร้าง ยืมจากแหล่งเงินทุนภายนอก
อืม
ไม่ใช่ในประเทศนะ
อืม
แหล่งเงินทุนภายนอกที่มีดอกเบี้ยต่ำเช่นบางประเทศเนี่ยที่เขามีเงินออมเยอะ ประเทศในเอเชียตะวันออกของเราเนี่ย ดอกเบี้ยประมาณ2กว่า
อาจารย์ผมขออนุญาตตรงนี้นิดหนึ่งครับอาจารย์ถ้าบอกว่าเธอจะกู้ยืมจากภายนอกเนี่ยไอ้พรบการกู้เงินนะครับไอ้พรบหนี้สาธารณะเนี่ยบอกว่า
ลองเทอม30 ปี แต่นี่ไง กำลังพูดอยู่เนี่ย
นะครับ ครับครับอาจารย์
ต้องแก้
เชิญต่ออาจารย์ฮะเชิญต่อฮะ
ก็ต้องแก้เพราะว่าหนึ่งเอายุทธศาสตร์ชาติมาวางก่อน
อืม
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยส่วนใหญ่นึกว่าไม่ค่อยเข้าใจกันก็เลยไม่ได้ใช้ประโยชน์มัน
ครับ
ตามจริงยุทธศาสตร์ชาติคือการมองไปข้างหน้าที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยหมายความว่าข้างหน้าจะไปยังไงกันถนนขรุขระเนี่ยจะเดินแบบเดิมไหม
อืม อืม อืม
นั่งซาเล้งป่ะ หรือจะนั่งเอารถกระบะรถอะไรวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆวิ่งมันต้องใช้ทรัพยากรถูกไหม
ครับอาจารย์ อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาต้องมานั่งดูกันว่าถ้าจะมีการ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยถ้าไม่ได้เก็บภาษีมากจนพอเพียง
ครับ
ก็ต้องมีการกู้
อืม
จากภายในและภายนอกแต่แนะนำให้กู้ภายนอกเพราะว่ามันถูกกว่า
ครับ อืม
แล้วมัน long term
อืม
ก็คือประเทศบางประเทศนะสถาบันบางแห่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเงินอันนี้มาแล้วก็ทำ exit ทีละอุตสาหกรรมเลย
อืม
อันนี้จำเป็น บวกกับที่
ครับอาจารย์
exit ไปเพราะว่าพอ exit ไปแล้วเนี่ยปรับเปลี่ยนทุนจากทุนเป็น high technology หรือปรับเปลี่ยนเป็น medium technology แล้วคนด้วยทักษะคนก็ต้องเพิ่ม
อืม
นะครับเพื่อขณะนี้กระทรวงอวเนี่ยให้เงินงบประมาณทำงานวิจัยเนี่ยมาปีหนึ่ง30,000 ล้าน
อืม
ตามจริง วิจัยก็ทำไปในที่ sector ที่สำคัญส่วนในไม่สำคัญยุบมาเพื่อพัฒนาคนเลย
อืม
นะครับให้ทักษะเพิ่ม
อืม
โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องกู้อันนี้ไม่ต้องกู้
ครับอาจารย์ อืม
มีแล้ว
อืม
อันที่สองปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอันนี้แต่อันนี้ต้องกู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเราไม่มี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าทำชิ้นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ภาพ medium term ระยะกลางระยะยาวเป็นยังไงคือเรารู้ว่าอนาคตเราจะไปยังไงมากกว่านะ
ครับ ครับอาจารย์ทีนี้
แล้ว ถ้าตกลงครับ
เกิดอาจารย์บอกว่านะครับอันไหนไม่ไหวต้อง exit ไปส่วนใหญ่เนี่ยณเวลานี้ก็คือเป็นกลุ่ม SME อาจารย์นะครับที่มีประเด็นหนักหนาสาหัสมากก็คือรายใหญ่ๆก็มีแหละแต่ว่าเขาก็ปรับตัวเข้าไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นนะครับโรงงานอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยนะครับผลิตอาหารสำเร็จรูปอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับครับครับ
เขามีคนงานอยู่ประมาณ 30,000 คนพอรัฐบาลบอกขึ้นค่าแรง300
ครับ
บาทต่อวันปั๊บเขาปลดเลย 10,000 คน นะครับเหลือแค่ 20,000 แล้วก็ที่เหลืออยู่
ก็ใช่เพราะเขาใช่ ใช่
20,000 เนี่ยเขาก็ไม่รับเพิ่มแต่เอาเทคโนโลยีเข้าไปใช้นะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็คือรายใหญ่เนี่ยเขาทำได้แต่ว่า
อ่า อ่าอ่า
SME เนี่ยทุกวันนี้หาทาง
SME
นะครับถ้าผมบอกว่า
SME ลำบาก
อาจารย์โทษครับคือถ้าผมว่าผมเป็น
อืม
SME เนี่ยวันนี้รัฐบาลบอกเฮ้ย exit แล้วเดี๋ยวจะชดเชยให้ผมเนี่ยผมไปได้ผมก็กระโดดใส่เลยอาจารย์ นะครับคือทุกคนแบบเลิกพอรัฐบาลเงินมาชดเชย
อย่างนี้ ก็ ไม่ใช่แบบนั้น
มันจะยิ่งไม่เป็นภาระเหรอครับอาจารย์ครับ
มันไม่มีตังค์หรอกขนาดนั้น คำว่า exit เนี่ยไม่อยู่ดีๆเอาเงินไปแล้วเลิกนะ
อ่า
มันจะต้องมีการปรับโครงสร้างก่อน โดยเฉพาะ SME เนี่ยต้องมาปรับนะครับ
อืม
SME เนี่ยคือขณะนี้ SME ส่วนใหญ่ 3-4 เป็นหมื่นรายใช่ไหม
ใช่
หลายหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมา subsection ออกมาว่าให้มันชัดเลยเป็นแสน
เป็นแสนเลยมั้งครับ อืม
ว่าตัวอันไหนที่ทำได้อันไหนทำไม่ได้
อืม
อันทำไม่ได้ก็เปลี่ยนอุตสาหกรรมเปลี่ยนโครงสร้าง
อืม อืม
ไม่ใช่จะเลิกนะเลิกแล้วเอาอะไรกินใช่ไหมไม่เลิกหรอก
อืม อ่า ครับอาจารย์
แต่ว่าปรับโครงสร้างเช่นอาจจะลดจำนวนคนลงเพิ่มเครื่องจักรทีนี้เครื่องจักรเอาเงินที่ไหนล่ะ
อืม อืม
แบงก์เขาไม่ปล่อยใช่ไหม แบงก์ไม่ปล่อย
NPL นะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ NPL เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะต้องมีกองทุนนี้เข้าไปอุ้มอ่ะ
อืมอืม
อันนี้อุ้มนะที่พูดเนี่ยไม่ใช่จะให้ตายนะ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่อุ้มทุกคนนะ
อืม
ต้อง มี programming ชัดเจนว่าจะต้องทำสัญญาพันธสัญญาร่วมกันว่าจะเดินไปข้างหน้ายังไงแต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมไหนที่มันดูแล้วเนี่ย
อืม
จนทดสอบทางตลาดเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมรับสภาพแต่ไม่ได้ว่าเลิกเป็นหรือตายไปนะก็ไปเป็นลูกจ้างเขาก็ได้หรือไปเป็นค้าขายในภาค
ๆก็ต้องไปครับอาจารย์ อืม
ทางด้านบริการก็ได้บริการก็ดีนะ
ไปเป็นมืออาชีพ ไปเป็นมืออาชีพ
ไปเป็นทางสายนั้นก็ได้
อืม
ทำไมแล้วรวมทั้งอีกอันหนึ่งที่ปรับโครงสร้างคือภาคเกษตร อันนี้เวลาแตะเนี่ยคนไม่กล้าแตะ
ครับอาจารย์
SME ก็ยังโดนด่าบ้างเนี่ยแต่ถ้าปรับโครงสร้างเกษตรจะโดนด่าเละเลยแต่ผมคิดว่าจำเป็นต้องทำ
ปรับยังไงอาจารย์โครงสร้างเกษตร
เพราะว่า ปรับก็คือว่าผลิตภาพของเราเนี่ยในเรื่องทุกตัวหลายตัวเนี่ยตัวแปรหลักๆไอ้ตัวผลิตภัณฑ์หลักๆของเราเนี่ยผลิตภาพต่ำเกินไปเทียบกับคู่แข่ง
มันต่ำมากยิวต่อไร่อย่างข้าวนี้ยิวต่อ่ไร่ต่ำมาก
ตำมากต่ำมาก
ครับ
แล้วเราจะรอให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
อืม อืม
เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือถ้าด้วยน้ำตานี่ก็ต้องทำแต่ไม่ได้หมายให้เขาตายนะ
อืม
ให้เขาไปปลูกพืชอย่างอื่นซึ่งเขาไม่ถนัดใช่ไหม
อาจารย์น้ำตานี่ไม่เท่าไหร่อาจารย์ฐานเสียงนี่อาจารย์ฮะ
ก็มีการอบรมตามจริง ก็นี่ผมพูดแบบดร.กิติเนี่ยคือ พูดด้วยความหวังดีชาติ
ครับอาจารย์ครับครับ
ถ้าเราคิดแต่ฐานเสียงอย่างเดียว <laughs> ประเทศไปไม่ได้ไม่ว่าจะพรรคไหนหรือรัฐบาลไหนครับ
ครับอาจารย์
คำว่าปรับได้หมายถึงว่าจะให้เกษตรกรโดยทั่วไปในขณะนี้เอจิ้งนะ แล้วก็ลูกหลานไม่ทำนะท่านลง
ใช่ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะ ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วค่อยไปแก้เนี่ยเราทำตั้งแต่นี้เลย ลงไปจัดการเลยในรายเขตรายพื้นที่เลย
ครับอาจารย์
ว่าใครจะทำบ้างลูกหลานกลับมาไหมถ้าลูกหลานกลับไม่ได้ต่างประเทศเนี่ยบางประเทศเนี่ย
อืม
รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยหาที่ให้เลยที่หลุดจำนองหรือ ที่รัฐบาลยอมให้ได้เนี่ยเอาพวกคนรุ่นใหม่มาทำเลยให้เช่านะ
อืม
แล้วก็ปลูกพืชอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางที่เนี่ยปลูกส้มนอกฤดูกาล จากธรรมดาในฤดูกาลเนี่ยสมมติลูกละ1 บาทเนี่ยนอกฤดูกาลลูกละ4 บาท
ครับอืม
อย่างนี้อ้าวมันเกิดแล้วเพราะนอกฤดูกาลมันไม่มีไง
400% 400%ครับอาจารย์
มันไม่มีไง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้ามาคิดเรื่องเกษตรนะ
อืม
เพราะขณะนี้ยังไม่ได้คิดส่วนใหญ่ก็คือข้าว เอาไร่ละพันไม่พอไปขอเงินเพิ่ม
นั่นน่ะอาจารย์
มันคือมันไม่ได้ว่ากันคือมันลำบากกันอยู่ทุกคนใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าไม่ได้ก็ไม่ให้ก็ไม่ได้ท่เมื่อกี้พูดอะท่านพูดฐานเสียงอะไรเนี่ย
คีรับ
แต่ว่าเราต้องมองเป็น medium term programming
อืมครับอาจารย์
growth programming ใช่ไหมแล้วรวมทั้งไอ้เรื่องพวกนี้มันจะต้องพึ่งนโยบายการคลังและการเงิน
โอ้อาจารย์แต่ถ้าไปมันต้องไปกันทั้งองคาพยพมันจะเริ่มนับหนึ่งกันยังไงจะต้องเริ่มกันตรงไหนครับอาจารย์
ทีนี้ ผมถึงใช้ ก็คือให้เสนอรัฐบาลเนี่ยจะต้องเสนอแผน
อืม
ใหญ่ก็คือมันมีกรอบของยุทธศาสตร์ชาติอยู่แล้ว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่รังเกียจยุทธศาสตร์ชาติ
อืม
ผมคิดว่าไม่ต้องไปรังเกียจ
อืม
แต่ว่าแน่นอนยุทธศาสตร์ชาติมัน เฉพาะ powerpoint ก็100 กว่าหน้ามันก็อ่านไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
ก็ต้องทำให้มันง่ายแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนมาร่วมกันแล้วเป็นแผนชาติ
อืม อืม
แผนชาติระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระยะสั้นนี่ต้องการเงินการคลังแบงก์ชาติอันนี้มันเราไม่พูดในที่นี้แหละระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันจะต้องเป็นสภาพัฒน์และภาคอุตสาหกรรม
ครับอาจารย์ อืม
นะกระทรวง อุตสาหกรรมภาคเอกชนเป็นสำคัญ
ครับ
แล้วก็ SME เพราะฉะนั้นทั้ง3อันเนี้ยจะต้องทำโปรแกรมมิ่งขึ้นมาว่าอนาคตเราไปทางไหนกันและคำนวณว่าต้องใช้ตังค์เท่าไหร่
อืม อืม
ต้องเอา คำนวณก่อนนะไม่ใช่ไปเบิกตังค์ก่อนนะ
อืม
แล้วเพราะกฎหมายมันไม่ให้ใช่ไหมแล้วจากตรงนี้ค่อยแก้ว่าเฉพาะกิจเนี่ยเราขอปรับเพดานได้ไหมแต่ปรับเพดานไม่ใช่เอามาแจกกันอีลุยชุยแฉกไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ อืม
ปรับเพดานเพื่อไปจัดการโครงสร้างอุตสาหกรรม
อืม
อันเนี้ยแล้วคนอย่าลืมคนด้วยนะคนแต่คนเนี่ยผมบอกแล้วว่าอวเขามีเงินให้วิจัยอยู่ก็ปรับตรงนั้นมาลงมาให้พัฒนาคนซักก็มีอยู่
ครับ ครับ
30,000 อาจจะไม่พอ
อืม
อาจจะต้องเพิ่มอีก2 เท่าตัว
แล้วกระทรวงอุตสาหกรรมทำอะไรครับอาจารย์
หลายหมื่น ส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็คือทางกฎระเบียบให้ลดลง รวมทั้งเนี่ยใช้
ก็คือเป็นหน่วยงานธุรการไปแล้วทุกวันนี้ถูกไหมครับอาจารย์
ไม่เป็นหน่วยงานนโยบายเขาเนี่ยต้องเป็นคนเขียนแผนพัฒนาตัวนี้
อ่า ครับอาจารย์ครับครับ
ถ้าเขียนไม่เป็นก็มาคุย ไม่ใช่คุยกับผมนะคุยสภาพัฒน์
อืมฮึ ได้ครับอาจารย์
แล้วก็สภาพัฒน์เนี่ยเขาจะแล้วก็มีถ้าไม่รู้อะไรก็ให้คุณณรงค์ผมเนี่ยไปฟังแล้วแนะด้วยเพราะผมนี่
มีบางอาจครับอาจารย์ ครับมีบางอาจ
ไม่ใช่ คือไม่ใช่เราให้
ครับ
information เขา
ครับอาจารย์
และกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเป็นรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มไฟแรง
ครับ
ผมขอตั้งแต่หน้าจอนี้เลยว่าขอให้ท่านนำ
อืม
วางแผนอุตสาหกรรม
อืมฮึ
ในโลกใหม่นะก็จะสู้เขาอันนี้อันที่หนึ่ง
ครับอาจารย์ ได้ครับ ครับ
จำเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็เกษตรสองอัน
ครับอาจารย์ สองอันเลยนะครับอาจารย์ครับ
เกษตรด้วย
ได้ครับอาจารย์ครับ
เกษตรด้วยเกษตรด้วย
ได้ครับอาจารย์ครับยังไงถ้ามีโอกาสคนนี้รบกวนอาจารย์กิติอีกนะครับอาจารย์ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับอาจารย์กิติ ดร.กิติ ลิ่มสกุลนะครับหนึ่งในคณะทำงานด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยรัฐบาลทราบหรือยังถ้าไม่ทราบก็ต้องรีบศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเกษตรนะต้องรีบเข้ามาคิดกับพี่ถาครับน้องมวยครับน้องหมิวครับ
ครับ
ไปติดตามข่าวสารทางเศรษฐกิจกันโดยเฉพาะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นกับออสเตรเลียได้ข่าวว่าดำดิ่งไปเรื่อยๆเลยเหรอคะพี่ต้อมคะ
ไม่ค่อยดีอ่ะน้องมวยครับก็อย่างที่กกร.อย่างที่คุณสนั่นอังอุบลกุลว่าไว้นั่นแหละว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในโลกณปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ดีเท่าไหร่นะแล้วก็มันก็ไม่ดีมาเรื่อยๆนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยอย่างญี่ปุ่นกับออสเตรเลียเนี่ยครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะเอาญี่ปุ่นก่อนสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยไปอ้างข้อมูลนะภาคเอกชนที่เผยแพร่โดยโตเกียวโชโกรีเสิร์ชหรือว่า TSR เมื่อวานซึ่งก็คือวันที่9ธันวาคม2567เนี่ยนะครับไอ้การเผยแพร่ข้อมูลที่ว่านี้เนี่ยมีขึ้นก่อนที่จะมีการประชุมธนาคารกลางของญี่ปุ่นหรือว่า BOJ นะซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยจับตามองว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องนโยบายดอกเบี้ยของ BOJ จะยังไงนะครับก็ปรากฏว่า BOJ จะประชุมกันสัปดาห์หน้าปรากฏว่านะครับโชโกรีเสิร์ชออกมาบอกว่าบริษัทที่ยื่นล้มละลายในญี่ปุ่นในปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะทะลุ 10,000 รายนะแล้วถ้าทะลุ 10,000 รายเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็นตัวเลขที่สูงสุดนับตั้งแต่ปี 2556 เป็นต้นมาโดยบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวเนี่ยมีบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยล้มละลายไปแล้ว841 รายนะส่งผลทำให้ยอดรวมนะของบริษัทล้มละลายในญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งขึ้นไปแตะ 9,164 รายซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่านะครับตัวเลขปี 2566 ทั้งปีไปละแล้วก็คาดว่านะครับ ตัวเลขล้มละลายในปี 2567 เนี่ยมันจะทะลุแล้วก็มันจะทำลายสถิติปี 2556 ที่ปีนั้นเนี่ยนะครับ 2556 เนี่ยมีบริษัทล้มละลายไป 1855 รายหมายความว่าไงหมายความว่าพฤศจิกาเดือนเดียวเนี่ยมีบริษัทล้มละลายไปแล้วเนี่ยนะครับ841 รายนะรวมๆแล้วเนี่ยมกราถึงพฤศจิกาเนี่ย 1,164 ราย ธันวาคมที่เหลืออยู่1เดือนเนี่ยนะครับแสดงว่าจะต้องมีบริษัทล้มละลายประมาณสัก 2,000 บริษัทในญี่ปุ่นนะ มันถึงจะแบบแซงหน้าสถิติปี 2556 ได้อันนี้โอ้โหน่าตกใจมากนะครับน่าตกใจจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องติดตามดูกันแล้วก็อย่างไรก็ตามไอ้รายงานชิ้นเนี้ยตัวเลขตัวเนี้ยนะครับมันจะส่งผลต่อการประชุมคณะกรรมการนะครับนโยบายดอกเบี้ยของ BOJ ที่นะครับกำหนดว่าจะประชุมกันในวันที่ 18-19 ธันวาคมนี้ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการ FOMC นะโดยคณะผู้กำหนดนโยบายของ BOJ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะมีการพิจารณาตัวชี้วัดเศรษฐกิจล่าสุดไปเทียบกับการคาดการณ์นะครับหรือว่าการ forecast เศรษฐกิจที่ BOJ เขาทำไว้เนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะตลาดนะในญี่ปุ่นเนี่ยยังคาดการณ์กันว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปของ BOJ เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นไม่เดือนนี้เนี่ยก็มกราคมปีหน้ายังไงยังไงญี่ปุ่นก็จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของญี่ปุ่นประเทศซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกเป็นอันดับ4แล้วนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยถูกเยอรมนีแซงไปเรียบร้อยแล้วนะจากสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศของเขาเองนะครับในขณะที่ออสเตรเลียเองล่าสุดแล้วก็มีผลสำรวจของ National Australia Bank นะครับที่เพิ่งออกมาเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองนะเช้านี้ก็คือเนี่ยเช้าวันที่ นะครับเช้าวันที่11นะเช้าประทานโทษเช้าวันที่10สินะที่ออกมาระบุว่าไอ้ความเชื่อมั่นทางธุรกิจนะในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลดลงอย่างรุนแรงจาก8จุดในเดือนตุลาคมเนี่ยดำดิ่งลงไปติดลบอยู่ที่3จุดอะลบ3อะนะครับบวก8กับลบ3เนี่ยไปกลับมัน11จุดเลยนะ อันนี้โอ้โหถือว่าหนักหนาสาหัสมากขณะที่ดัชนีภาวะธุรกิจในเดือนเดียวกันก็ลดลงจาก7จุดในเดือนตุลาคมเหลือเพียง2จุดยอดขายชะลอตัวลงอย่างรวดเร็วกำไรนะครับในภาคธุรกิจเนี่ยลดลงจาก6จุดเนี่ยเหลือติดลบ1จุด นะความตั้งใจในการจ้างงานลดลงด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยผลสำรวจบ่งชี้เห็นถึงการเติบโตที่อ่อนแออย่างต่อเนื่องของธุรกิจออสเตรเลียในไตรมาสที่4ครับน้องมวยครับ
เอาล่ะนะคะคงต้องจับตาดูแหละสำหรับเศรษฐกิจของต่างประเทศแบบนี้นะคะขอบคุณพี่ต้อมด้วยสำหรับข่าวสารทางเศรษฐกิจนะคะ
ครับ ครับ
และในช่วงนี้ค่ะหมดเวลาของ TOP ข่าวเที่ยงแล้วเราทั้ง3คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ